ครับผมขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ที่เมตตานะครับได้สวนหญ้าให้น้องช้างกินนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็มาพาแม่ๆมาตัดหญ้านะครับ ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ ผม เนาะใส่เลย สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาตัดหญ้านะครับ ผม เราก็ซื้อไว้นะครับหญ้านะครับสวนหญ้านะครับ เยอะมากเลยนะครับ ผม ห้าพันคะแนนนะครับ ผม สวนหญ้าแปลงนี้นะครับห้าพันคะแนนนะครับแม่ๆครับ ผม พาแม่ๆมาดูหญ้าพาแม่ๆมาตัดหญ้านะครับ ผม อยู่ไกลมากเลยนะครับ คนละอำเภอนะครับ ผม หญ้าสวนนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับหญ้ากำลังน้องช้างกำลังกินเลยนะครับ วันนี้ก็ได้ความรักความเมตตาจากแม่ๆนะครับ ที่ท่านมาเมตตานะครับ คะแนนช่วยเหลือผลไม้นะครับ เพื่อที่จะมีคะแนนนะครับ ซื้อหญ้าให้น้องนะครับ ผม อันนี้น้องช้างก็ได้หญ้าทานแล้วนะครับ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ ผม ที่เป็นกำลังใจให้น้องช้างนะครับ สีเชือกครับ ผม ได้มีอาหารกินนะครับ ขอบคุณในความรักความเมตตานะครับ ที่แม่ๆทุกท่านมีให้นะครับ ผม น้องยะย่าก็ ก็เยอะพอสมควรนะครับ ประมาณ ก็เยอะพอสมควรนะครับหญ้านะครับ ผม หญ้านะครับ ผมตอนนี้ก็ น้องช้างก็ ดีใจมากเลยนะครับ ผม ที่มี คะแนนมาซื้อหญ้านะครับ ผม ส่วนหญ้าแปลงนี้ก็ประมาณสองไร่กว่านะครับ ขอห้าพันคะแนนนะครับ ก็ขอบคุณ แม่ทุกท่านเลยนะครับ ผม ที่ท่านมาเมตตาคะแนนเมตตาผลไม้นะครับ เพื่อที่จะมีคะแนนมีทุน ซื้อหญ้าให้น้องนะครับ ผม หญ้าก็กำลังทานเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ ผม ขอบคุณในความรักความเมตตานะครับ ผม ตอนนี้ก็ ตัดแล้วนะครับ ตอนนี้ตัดแล้วนะครับ ผมจะเอาขึ้นรถนะครับ ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านนะครับ ผม ที่มีความรักความเมตตาให้นะครับ ช่องญาจินตหรา FAMILY นะครับ ผม อันนี้น้องช้างสีเชือกก็ได้ทานแล้วนะครับหญ้าของแม่ แม่ทุกท่านที่เมตตานะครับ ผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ผมที่ท่านเมตตานะครับ วันนี้น้องช้างก็มีหญ้าทานแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผม ดูนะครับหญ้าแปลงนี้นะครับ วันนี้เราก็มาตัดหญ้านะครับผม ขอบคุณในความรักความเมตตานะครับผม ตัดหญ้าใส่รถนะครับ เรามาสองคนนะครับผม นี่ก็ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะครับผมที่ท่านมาเมตตานะครับ มีหญ้าให้น้องทานนะครับผม อย่างมากเลยนะครับผม คะแนนทุกบาท ตังนะครับ มีความหมายนะครับกับน้องช้างนะครับ เราก็มาซื้อหญ้าให้น้องนะครับผม ตัดไปพูนๆรถเลยนะครับ เพราะว่าระยะทางมานี่ก็ประมาณ ประมาณกี่กิโลครับ ประมาณ หกสิบโลครับ ประมาณหกสิบกว่าโลนะครับผม ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เมตตานะครับ วันนี้น้องช้างก็ได้ทานหญ้าแล้วนะครับ ได้หญ้าทานแล้วนะครับผม ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับผมขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับ